ปลั๊กตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะสตาร์ทติดแน่นอน แต่ที่ต่างกันก็คือลูกลอยมันไม่ขึ้นนะครับ เราจำเป็นต้องจิ้มปลั๊กเนี่ยปลั๊กเดิมก็จะเป็นแบบนี้เราเป็นต้องจิ้มปลั๊กลูกลอยให้มาตรงช่องเสียบของญี่ปุ่น ปลั๊กอันนี้จะอยู่กับติดรถนะครับ ติดรถ มันก็จะเป็นสองสายแบบนี้ของเดิมเป็นอย่างนี้เลย เราต้องย้ายตัวกลางอ่ะมาไว้ขอบ ย้ายตัวขอบมาไว้กลางเพื่อที่จะตรงของญี่ปุ่น วิธีจิ้มก็คือ หงายขึ้นมา เอาตัวนี้ออกก่อนเนี่ย ตัวล็อก ไม่ให้เราจิ้มได้ต้องงัดออกก่อน ไม่งั้นจิ้มไม่ได้ อันนี้กลางนะครับ กลางไว้ขอบ มันจะมีจุก พลาสติกอุดอยู่แล้วก็งัดออกก่อนอย่าไปทิ้งนะครับ จุกอันเนี้ย แล้วก็เอามาเสียบไว้ที่ช่องว่าง กลางนะครับ กลางเอาไว้ขอบ นี่ ขอบเอาไว้กลาง ง้างจิ้มต้องแหลมๆอย่างนี้นะ แหลมหน่อย จิ้ม แค่นี้นะครับแค่นี้ก็ตรงแล้วครับ อันนี้ก็ใส่ไว้เหมือนเดิมเนี่ย ตัวล็อกเนี่ยจำท่าไว้ดีๆเสียบลูกลอยก็ขึ้น ส่วนสองสายเนี่ยปั้มติ๊กอะขึ้นแน่นอนใส่เข้าไปเนี่ยสตาร์ทติดแน่นอนแต่ลูกลอยไม่ขึ้นแค่นั้นเองครับ